มาเที่ยวพัทยากันบ่อยขนาดนี้สนใจซื้อคอนโดพัทยาเก็บไว้ไหมกดบันทึกโพสต์ไว้เลยคอนโด
ที่นี่คือ
Supalai Mare ห้องขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร เป็นคอนโดที่อยู่ติดกับถนนเทพประสิทธิ์พัทยาใต้นะครับ อยู่ห่างจากมอเตอร์เวย์แค่ สิบ นาทีห้องนี้อยู่ชั้น
และ
ยี่สิบสอง สามารถมองเห็นเมืองพัทยาและก็มองเห็นทะเลอีกด้วยสามารถมองเห็นงานพลุนานาชาติได้จากห้องเลยห้องก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมาอย่างครบๆทั้งตู้รองเท้าเคาน์เตอร์ครัวชั้นวางของโซฟาโต๊ะตู้เตียงมาให้แบบครบๆเลยและในห้องน้ำยังเป็นแบบ
สาม ในห้อง มีโซ
sexy bathroom อีกด้วยเบื่อเบื่อนะครับออกมานั่งเล่นที่
ใคร
Pocket Garden ได้และในชั้น สามสิบห้า ก็จะมี Sky lounge สามารถขึ้นมานั่งเล่นนั่งทำงานก็ได้นะครับ
ที่เรา
ยังมีทางเดินให้เราออกไปชมเมืองพัทยาสวยๆกันแบบนี้ด้วย
ที่นี่ก็อยู่กลางเมืองพัทยาใต้เลยห่างกับสุขุมวิทแค่สองนาทีนะครับเรียกได้ว่าน่าลงทุนสุดๆนะ
และเขามีอาคารจอดรถสูง หก ชั้นแบบนี้หมดกังวลเรื่องที่จอดเลย
ในพื้นที่คอนโดก็จะมีทั้งร้านค้าร้านอาหารนะครับแล้วฟิตเนสที่นี่เจ๋งมากเครื่องเล่นอะไรทันสมัยสุดๆนะครับผมสวยมาก
และชั้นบนของ Clubhouse นะครับก็ยังมีสวนให้เราออกมาพักผ่อนแบบนี้อีกเรียกได้ว่าที่นี่นะครับจัดเต็มเรื่องสวนเรื่องธรรมชาติมากมีเรืออยู่ด้านหน้าเลย
ที่นี่ยังมีสระว่ายน้ำเป็นระบบน้ำเกลือด้วยนะครับใครที่สนใจกดบันทึกโพสต์ไว้เลยและนี่คือ Supalai Mare ห้องขนาด สามสิบสอง ตารางเมตรนะครับยินดีต้อนรับเอเจนซี่ทุกท่านเด้อและต้องเที่ยวแหล่งของกินฝากกดติดตามด้วยครับ